สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ตรงลาน นี่เลยค่ะ เอาภาพบรรยากาศตอนเช้ามาให้ชมลานตรงไหนเอ่ยนี่ลานพญาศรี สัตนาคราชนะคะนี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้ชมภาพเพราะว่าตอนนี้เป็นกล้องหน้าเนาะเดี๋ยวจะให้ดูเป็นกล้องด้านหลังนะคะ จะได้สวยๆเนาะนี่เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะนี่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำพุ พุ่งออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลาวนะคะ นี่ค่ะ โดยรวมสวยมากเลยนะคะ นู่นนะนั่นนะคนเสื้อขาวนั่นเห็นไหมคนเสื้อขาวผ้าผ้าพันคอสีแดงเห็นไหมคะถือถือมือถือสีแดงนะคะนั่นนะคะนะคะเขาเขากำลังงอนตุ๊บปองอยู่นะคะนั่นนะเขากำลังงอนตุ๊บปองอยู่ค่ะ นะคะนั่นละนั่นละค่ะนั่นค่ะที่ที่เขากำลังเอากล้องมาเหมือนกัน <laughs> แม่ดิฉันเองค่ะทุกคนคือแม่ของดิฉันเองค่ะนางงอนค่ะนางงอนงอนเพราะว่าจะจะถ่ายรูปให้ลูกสาวแต่ลูกสาวจะเอาเสื้อไปเก็บจะได้ไม่ต้องถือเออ โอเคไปแล้วค่ะ